ก็อันนี้จะเป็น FC ของพี่ต่ายที่มาจาก ของแม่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 มาจากไหนนะแม่ แม่มาจากไหนนะแม่บอก
จากอำเภอเมืองยาง
อ๋อมาจากเมืองยางลำตะเมนชัยใช่ไหมครับ
จ้า
อันนี้ก็จะเป็น FC พี่ต่ายที่ลูกสาวทำงานอยู่เกาหลี
ไหนลองดูหน่อย
นะครับ แม่แม่ลองลองนั่งเลยแม่จ๋าลองนั่งเลย
เฮ้ยมาลองดู
ก็ลูกค้าอยู่ที่อำเภอเมืองยางนะครับ ลูกสาวอยู่ที่เกาหลีบอกมาหาพี่ต่ายเลยมาหาพี่ต่ายเลย คุณแม่ก็ก็มานะครับ อันนี้คือรถเนี่ยให้ทดลองขับก็ไม่ทดลองพ่อบอกว่าจะนั่งอย่างเดียว <laughs> จะมีประโยชน์อะไรแล้วพ่อจ๋าทำไมไม่ขับ อืม อ่าเบาะปรับไฟฟ้าพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต่ายเอาให้ดูแป๊บหนึ่ง ก็ถ้าเป็นตัวนี้ใช่ไหมครับพ่อเบาะจะปรับไฟฟ้า
ตัวสุดไปทางหน้าไหมตัวใด
สุดไปทางหน้ามองนี่พ่อพ่อจ๋านี่มองนี่
โอ้ว่าว่าดึงนี่ถ้าเก้าดึงนี่
นี่ บอบออันนี้เทคโนโลยีใหม่พ่อ
โอ้
นะเอาสูดไปไปเนี่ยพ่อเลื่อนอย่างเงี้ยเลื่อนอย่างเงี้ยได้ไหม นี่นี่นี่
นายรถรถนี่ที่ได้เลี้ยวบ่นี่
แล้วคือไป
จับพ่อจับจับอ่ะจับจับไว้แน่นๆจับไว้
รถรถที่ได้ก่อนปีใหม่ไหม
รถอุ้ยแม่รถตอนนี้ขาดมากเลยครับถ้า
ยกขึ้นยกลงได้ดี
ยกขึ้นรถยง <laughs> ได้ครับ
ยกขึ้นไปดิยกขึ้น
เออยกขึ้นแต่ถ้าพ่อจะเลื่อนใช่ไหมพ่อพ่อดันตรงนี้นะพ่อเนี่ยอ่ะดันดันอย่างเงี้ยได้เนี่ยพ่อไม่ต้องขยับช่วยเดี๋ยวเขาจัดการเอง
เออ โอ้ ก็ดึงดี
ของพ่อเคยขับเกียร์ออโต้ป่ะครับ
ถ้าเกาก็ใหญ่แต่ละงัดมาเปียเปีย
ให้ให้จองเท่าไรถามเขาดูจอง
ฮะ ถ้าจองเท่าไรจองเท่าไรจองจากห้าพันก็ได้แม่ ลองนั่งลองนั่ง
ไม่ใช่ว่าบ่ได้กดมาเพราะว่าคิดมาดูเฉยๆไม่ได้คิดว่าจะมาเงิน
เห็นไหมตอนแรกจะมาดูเฉยตอนนี้จะจอง <laughs> บอกแล้วบอกแล้ว ถ้าใจไม่แข็งอย่ามา เพราะ กุญแจกุญแจ พ่อไม่ลองขับอย่างเงี้ยครับในศูนย์ก็ได้เนี่ย
เดี๋ยวว่าโตมันคือมันคือบ่มันคือบ่มีเหล็กอย่างนี้
มันมันมีอยู่หน้าจอพ่อเวลาเราเข้าเกียร์มันก็จะมีอยู่หน้าจอ
บ่มันคือกันเนาะนี่มันตะเกาก็เดี๋ยวรถไอ้ Honda มันยังมันมีเหล็ก
ใช่ครับคือแต่ละยี่ห้อมันคือ
มีเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์อาร์อยู่ก็
ครับแต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันแต่ว่าของอีซูซุคือจะเป็นตรงเลยครับแต่ว่าง่ายครับไม่หลงเดี๋ยวเขามีไฟบอกตำแหน่งเกียร์ให้
กดกดด้วยกัน
เดี๋ยวไปหนึ่งไปพับให้ตัวเล็กนั่งก่อน ตัวเล็กตัวเล็ก นี่นี่เดี๋ยวมีที่นั่งเด็ดๆให้ โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะต่ายนั่งกันแป๊บหนึ่ง เปิดเปิด <laughs> เฮ้ยเนาะ
ล่าซื้อทีเนี่ยล่าซื้อที
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้
รวมเบ็ดเซ็ตมันไหมนี่ที่จำนวนที่รวมเบ็ดเซ็ตหมด
บอแม่เดี๋ยว ไอตัวนั่นมันจะเป็นผ่อนครับคือราคาที่ต่ายเขียนให้มันจะเป็นราคาเงินสดยังบ่ทันได้รวมดอกเบี้ย
โอ้
ครับ แป๊บหนึ่ง
เออไม่ว่าพี่ที่ถูกกับถูก
อยากมานั่งไหม มานั่งไหม มาเดี๋ยวเลื่อนให้ เดี๋ยวขยับขยับก่อนขยับก่อน แม่แม่แม่ขยับมานั่งฝั่งนี้ก็ได้เดี๋ยวต่ายพับเบาะฝั่งนู้นให้เด็กน้อยมานั่ง อันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าจริงๆที่นั่งแถวหลังเนี่ย เขาจะเหมาะกับ กับเด็กๆ
บวงมาไล่กลุ่มกลุ่มกดหลายผัดไปอีกแหละไม่รู้น้ำแล้ว
ได้เมื่อ
ปวด
แมนจ้ะตัวตัวนี้แหละมีรุ่นเดียวจ้ะ
มีไหม เออเอาไม้ล่าสุดเลย
ตัวนี้แหละใหม่ล่าสุดเลย
อืม
ตัวเล็กข้ามมาฝั่งนี้เร็ว
มึงมึงมึงคุยกัน
ได้เหยียบได้เลยเหยียบได้เลยอุ้ยถอดรองเท้าด้วยมารยาทดีมาก
คุยกันนะกายไหม
<laughs> เอาปลาโคม
ดูแม่
มันทันใจปาล์มเลย
ดูยูทูบทุกวันเลย
เออเอานี่ มามาอีกคนหนึ่งมามามาเนี่ยอันนี้จริงอะข้างหลังนะครับคือวัตถุประสงค์ของข้างหลังเนี่ยคืออันเนี้ยเนี่ยเนี่ยสำหรับเนี่ยแม้ตัวเล็กเขานั่งเนี่ยเขาจะนั่งสบาย
ป่า
แต่ว่าผู้ใหญ่ก็นั่งได้นะนี่นี่
มี จะบอกว่าไปส่งบ้านก็ได
ส่งได้ส่งได้
้ แต่ว่าสั่งมาเถอะ มึงบอกพอมึงบอกว่าไปส่งบ้านเด้อ
ว่าของสตาร์ทไปไหนวะเขามีนอน
สตาร์ทดิพ่อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ยังกำลังอันนี้
เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้
ว่าสตาร์ทสตาร์ทไหนสตาร์ท
นั่งสบายไหมครับ นั่งสบายไหม
สบายไหมนาง
สบายไหมบอกก่อน
สบายไหม
อุ้ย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 
วันหลัง
ไหนพ่อ
จะบดแหละนี่
พ่อถามอะไรนะครับ อ๋อไอตัวสตาร์ทเครื่องเดี๋ยว
ว่าบอกสตาร์ทอยู่นี่แม่นบอกคือบ่มี
มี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  ก็สนุกดีสนุกดี <laughs> เล่นกับเด็กเนี่ยสนุกดี
คือห้าปี
เนี่ยเวลาที่พ่อจะสตาร์ทใช่ไหมครับ
เอาแค่ปี
มันต้องเหยียบเบรก
ว่าไอ้
มันเป็น
เนี่ยมันจะกดตรงเนี้ยพ่อเนี่ย
ตกลงในที่ส่งมาเดี๋ยวเราตามคุยตรงนี้เพราะว่าดีอันนั้นอันนี้นะ
ว่าพี่พี่สาวเอาออกไปคันหนึ่งกันเนี่ยสี่ประตูสี่ขาไปกันแต่ว่า
ครับ
ข้างวัดรถอ่ะ
แบบ เกียร์อัตโนมัติด้วยกันแต่ว่าสี่ประตู
ครับ ครับ
ล่าสุด
ดูเนิน
ได้ ว่าได้พอปีดอก
ครับ
แต่สตาร์ทมือนะสตาร์ทสตาร์ทอยู่กดปุ่มมือว่า
บอกอันนี้มันมันกดเดี๋ยวละถ้าสมมุติว่ากุญแจอยู่ในรถใช่ไหมพ่อไอ้กุญแจตัวนี้อยู่ในรถปุ๊บเราก็สามารถสตาร์ทได้เลย แต่ในเวลาที่พ่อจะสตาร์ทใช่ไหมพ่อต้องเหยียบเบรกก่อน
อย่าเบรกก่อน
ครับเหยียบเบรกแล้วพ่อก็กดตัวนี้
เขาเกียร์ว่าเกียร์มันเปลี่ยนว่างอยู่
เกียร์เนี่ยก็คือหลักๆแล้ว
โอ้มาเลย เอาผ่อนเงินเนาะ
เวลาสตาร์ทคือมันต้องเป็นตำแหน่งตัว P อ่ะปลอดภัยที่สุด
เออเออ
เพราะ
แต่เป็นเกียร์ออโต้มันบอ P นี่คือจอดจอดเฉยๆจอดนิ่งๆจอดอย่างเงี้ยจอดแบบที่เราจอดเนี่ย แล้วก็ตัว R R ก็คือถอยหลัง
ใช่
เกียร์ธรรมดามันต้องโยกใช่ไหมครับ R นี่ก็คือพอถอยหลังครับ
เฮ็ดในระบาดถอยหลังเขา
แต่ N N เนี่ยก็คือว่างตัว
เกียร์
N นี่ใช้สำหรับเวลาติดไฟแดงอะไรอย่างเงี้ยนะพ่อ
โอ้
ครับ ติดไฟแดง
ดึงมาดิ เออดึงวะ
แมนดึงลูดเอาเลย พ่อลองเหยียบเบรกก็ได้ผมลองลูดให้เบิ้งเดี๋ยวแป๊บแป๊บหนึ่งนะ
เหยียบไหม
อ่ะเหยียบเหยียบก็ได้ครับ
เหยียบเบรก
ยังไม่สตาร์ทเครื่องเนี่ยเนี่ย
มันก็มาเหยียบแล้ว
เหยียบเบรกยัง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
ปุ่มหลายปุ่มมีตั้งงงไป
เดี๋ยว
อืม โอ้อย่าเบรกสตาร์ทเดี๋ยวกดตัวนี้
อืมแมนแมนกดปุ่มสตาร์ทตัว
กดกดปุ่มสตาร์ทนี่
โอ้อย่าเบรกก็ติด
นี้ครับ จ้าพ่อ
ถ้าไม่เหยียบเบรกก็ติดติ
บอบอติดจ้ะพ่อเหยียบเบรกไปก่อนเดี๋ยวพ่อจ๋าอย่าเพิ่งปล่อยนะเหยียบเบรกแน่นๆเลยแน่นๆเลย เนี่ยเวลาที่เรา เนี่ยพ่อต้องกดตัวนี้ด้วยเนี่ย
บีบตัวนี้เขา
แมนครับ
วันนี้เฮ็ดได้วันนี้
แล้วก็ดึงดึงลงมานี่ไง เนี่ยก็จะเป็น <laughs> ดึง
ใส่เกียร์ว่างก่อนเนี่ย
ดึงตัวเลยเนี่ยถ้าสมมติเวลาพ่อเข้าเกียร์ R ตัว R ใช่ไหม มันก็กล้องมองหลังไงจะทำงาน ครับแล้วก็ถ้าเป็นตัว N เนี่ยพ่อก็ดันลงมาเลยเนี่ย
ใส่เกียร์เดินหน้าไปเนี่ยไป
เดินหน้าพ่อก็อย่าเพิ่งปล่อยนะเดินหน้าก็คือพ่อดันลงมาสุดเลย
รุดโอ
คือสรุป้แล้วพ่อจะเดินหน้าพ่อกับเปิดเดียวเลย
ดึงมาหลังๆไปเลย
แมน
ไม่ได้ถอยหลังเนี่ย
แต่ถอยหลังพ่อก็ดันขึ้นไปให้เป็นตัว R
ถอยหลังเกียร์เกียร์เดินหน้าติ
เนี่ย ถอยหลังพ่อดันไปเป็นตัวนี้แต่ทีเนี้ยเออพ่อก็จะงงเลยเฮ้ยมันรู้ได้ไงเป็น R ไม่ R มันจะอยู่นี่อยู่หน้าจอเนี่ย
โอ
พ่อมาดูหน้าจอ
้นั่นนะ
เห็นไหมคือตอนนี้คือมันไปที่ตัว R ละ ครับ แล้วพอผมมา N เนี่ยมันก็จะลงมา N เห็นไหมคือพ่อต้องดูตรงนั้นถ้าพ่อยังไม่คุ้นนะ แล้วก็ตัว D
โอ้นั่นนะ
ครับ
ตัวนี้มันเป็นยัง
D ก็เดินหน้าเดินหน้าอย่างเดียวติ
เดินหน้าอย่างเดียว
แมน
เวลาเบรกไป
เวลา เวลาจะเบรกพ่อก็ อย่าเบรกอย่าเบรกมันปกติแหละ
โอ้
ไปจับน้องเนาะ
ก็คือเวลาขับเกียร์ออโต้ใช่ไหมครับพ่อจะขับ
มันเมื่อคืนนี่มึงบีบกักห่างกักเลย เวลามึงเกียร์ที่เกียร์
แล้ว คือเวลาที่ขับเกียร์ออโต้ใช่ไหมครับพ่อจะ
เออ
ต้องเหยียบเบรกอ่าแล้วที่นี่คือเวลาเราเข่าตัว D ปุ๊บ D มันจะเดินหน้าใช่ไหมเรารถมันจะไหลอัตโนมัติ
เออ
แล้วที่นี่พ่อน่ะต้องค่อยๆปล่อยเบรกมันจะค่อยๆไหลออก
เออ
ค่อยๆไหลออกของมันเองเลย แต่ถ้าเราไม่เหยียบแต่แต่ถ้าเราไม่อยากให้มันไหลเราก็เหยียบเบรกไว้ ก็บอกให้ลองกันเนี่ยลองไหมเนี่ย
ลองกันมาเฮ้ยลองดู
ในศูนย์เนี่ยลองในศูนย์ก็ได้เนี่ย
ลองขับดูในศูนย์นี่
เดี๋ยวผมไปบอกให้ยามออกไปไกลๆก่อนนะ <laughs> พ่อขับได้พ่อขับได้ พินิจพินิจ พินิจ ขยับไอ้นี่ออกกว้างๆสักนิดหน่อยเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าลองขับแกไม่ค่อยคล่องเกียร์ออโต้เออพินิจเอานี่หลบเออพินิจไปหลบอยู่ฝั่งนู้นก็ได้
เกียร์
ฟอร์มยางแอร์เปิดแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเปิดให้ตัวน้อยด้วยอ่าเปิดแล้วเรียบร้อย
นี่เกียร์เสีย
บออันนี้ไอตัวนี้คือเวลาเรา จะเปิดให้แอร์คนข้างหลังเราต้องเปิดตัวนี้ด้วย ครับถ้าพ่อไม่ไม่กดตัวนี้แอร์ข้างหลังมันก็จะไม่ออกมันจะออกแต่ข้างหน้า
โอ้ก็ต้องย้อนไปอีก
เดี๋ยวผมปิดประตูก่อนแม่เดี๋ยวปิดประตูแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเช็คก่อนพี่ต่ายเช็คก่อน
นี่แล้ว
ฮะ
โทรศัพท์กูมันบ่มีเนาะ
อย่าเบรกดึงมาที่บัดเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยว
เพราะมันกำลังจะหักครับ
เดี๋ยวผมคาดเข็มขัดก่อนพ่อ
มาเที่ยวแค่ความ
คาดเข็มขัดก็ดีพ่อ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เออ
มันนี่ดึงมาสิไปมันบ่เนี่ย
แป๊บหนึ่งพ่อผมผมไปไอ้ปรับเก้าอี้ให้เด็กน้อยก่อน ตัวเล็กเอาขาออกก่อนนะลูกอย่าเอาขามาวางไว้แถวนี้นะ
นี่นี่เอานี่โอ้ไปทั้งหมด
อืม นี่ขังไว้เลย อยู่ข้างหลังก็ไม่ต้องออกมา
เออ
เฮ้ย
อ่า
เบรกมือใส่ก็ไม่เห็น
อ่าเบรกมือเบรกมือเดี๋ยวแป๊บหนึ่งทีละขั้นทีละขั้น
เบรกมือหาเท้าหาเบรกมือ
คือ
มันโตอาอยู่ไหม
ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเบรกมือไฟฟ้าพ่อตัวเนี้ยตรงเนี้ยพ่อเหยียบเบรกไว้นะ
อ๋อ
กับเวลาที่พ่อจะเอาเบรกมือลงพ่อต้องกดอย่างนี้
เอาขึ้น
ถ้าเอาถ้าจะขึ้นเบรกมือให้เบรกมือมันทำงานพ่อก็งัดขึ้นอย่างนี้
โอ้มันแดงเออ
แมนครับ อ่าพร้อมยัง
เออเอา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมาตัวดีก่อนก็ได้เอา ดีเลยเลื่อนเลื่อนเกียร์พ่อเลื่อนเองเลย
ตอนนี้มันเบรกมือเอาออกแล้วปะเนี่ย
ยังเดี๋ยวดีก่อนเข้าเข้าเกียร์ก่อนดีละ เข้าเกียร์ก่อนเออนั่นละ
เนี่ยหาคาดบนดึงมาพี่ปะเนี่ย
บอบอบอดึงดึงสุดอ่าทีนี้
หลายอยู่แค่กินลูกค้าอยู่ตอนสิบโมงกว่า
ตอนเนี้ย พ่อเช็คดูแล้วใช่ไหมว่าไอ้ตรงเนี้ยคือมันตรงที่ตำแหน่งตัวดีละ
รถโตตกรอรถหกล้อสิบล้อไป
อ่าแล้วทีนี้พ่อก็มาจัดการ ดึงเบรกมือขึ้น
ก็นั่นแหละ
เอาเอาเบรกมือลง
เออเนี่ยไปไป
เออแต่ทีนี้พ่อเหยียบเบรกแน่นๆได้ค่อยๆปล่อย
ยังไง
ค่อยๆปล่อยปล่อยติดนิดติดนิด
เออไปนั่งบ่อหลังแล้วลองแล้ว
ไป ยังเนี่ยตัวเนี้ย
แบบปิดเสียงนี่เฉย ปล่อยยังปล่อยเบรกยัง
ยังยังปล่อย
นั่งคอยอยู่นั่นเดี๋ยวพอเฒ่าจะขับรถนั่งคอยอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรถมา
อ่ะกินนมคอยเด้อ
ปล่อยนี่ไปเดี๋ยววะเนี่ย
แมนครับ ค่อยๆพอเออค่อยๆแหละพ่อก็เหยียบเหยียบเบรกไปก่อนอย่าเพิ่งแตะคันเร่ง เหยียบเบรกปล่อยเบรกไปก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองอยู่ก็โชว์รูมนี่เนาะ แต่อยากหัวเพาะมึงจะ
เราก็เนี่ยมาขวางเลย
เออมันก็ปุ่มลายเนาะเว้ยเจ้าก่อนปุ่มไหนเป็นปุ่มอะไรเนาะก็จึงงงแล้วกันเนาะ
แต่พ่อค่อยๆตรงไปก่อนก็ได้พ่ออย่าเพิ่งหัก
เดี๋ยวค่อยๆ
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อย
เออก็ลืม
แม่ออกเป็นชื่อใครครับเป็นชื่อแม่สิหรือชื่อพ่อ
ชื่อยายอันนี้ <coughs> ไม่ออกดอกให้มีจะชื่อจะขั้นหนึ่งเลย
เอาไปพ่อพ่อค่อยๆปล่อยเบรกค่อยๆปล่อยเบรก
ถามว่าจะชื่อใครเลยว่าชื่อยายเลยว่างี้
แต่เราคนขับมาเป็นปื้ดเลยเนาะอย่าเขาเร่งไปอะไร
แน่นอ่าพอทีนี้พ่อก็แตะคันเร่งเอาขาออกจาก เบรกแล้วก็แตะคันเร่งเพิ่มทีนี้ น้องเตยน้องเตย นี่ แน่นอน
มันก็ไปเงี้ยอย่าพันเร่งเขาเริ่ม
กลับแล้ว
พ่อกระเดียบปะลิง
ค่อยๆไปก่อนแล้ว
แมนครับ
อ่ารถคันนี้ถอยมาเลย
บอบอเฮาเฮาไปรถพ่อไปรถไปรถไปรถ
เออ
ครับ อืมแต่ว่า
อย่าเบรกก็คันเร่งเหรอคนขับเป็นเนี่ย
จอดก็ดีกันล่ะ แมนครับ
เนี่ยเราไฟอ่ะ
ครับ
งามบ่ป้าถาม
นอกนั้นก็คือคือคือการมดพ่อ
อืม
นายเย็นหัวบ่แอมอยู่บนหัวนี่
อืม
เย็นหัวด้วยพ่อกับเลี้ยวซ้ายเนี่ยแล้วก็เราก็ไปกลับวงคือไอ้ตรงนี้เดี๋ยวเราลองดูว่าวงเลี้ยวมันแคบขนาดไหนพอทางซ้ายปุ๊บ
บัดนี้จะถอยหลังเนี่ยบัดเนี่ย
เอาถอยก็ได้ถอยก็ได้
เออบัดนี้จะทดทดสอบทดสอบถอยหลังบัด
เอาเจ้าคือบ่ไปลองตีโค้งนั่นตีโค้งอะไรสิ
ว่าพุ่นได้วะ ว่าได้
อันอ้อมบ่ได้พ่อมันต้องกลับมาคือเก่า แต่พ่อจะถอยหลัง
บ่ไว้ถอยหลังเบิ้งแม่ถอยหลัง
อ่าถอยถอยถอยเอาพ่อเบรกเบรกเบรก
อืมถอยหลังก่อนว่า
อย่าเบียดอยู่แล้ว ถอยหลังหนึ่งกลับนี่ก็ได้หรอก
จ้าเบรกเบรกอ่าจ้าจ้า เอาพ่อกับเหมือนที่พ่อเคยทำมาละตัวเกียร์เดี๋ยวผมจะบอกอ่ะ อ่าอ่าตอนนี้กว้างเกินตัดสินใจไม่ถูกจะเป็นไง
อืม
เอาไปเนี่ยถอยหลัง
อ่าพ่อเหยียบเบรกนะเหยียบยัง
เหยียบแล้ว
พ่อกัดกดหัวเกียร์ตรงเนี้ย ดัน เป็นตัว R พอให้กล้องมองหลังมันขึ้นได้ไหมดันเป็นตัว R
ตัวอาร์แม่นวะ
เนี่ยบอยังยังยังนี่นี่นี่ เนี่ย
มัน
เนี่ย
โอ้ตัวอา
เนี่ยเออดูตรงนั้นเป็นตัว R ยัง R แล้วเนาะ
เออตัวนี้
แล้วกล้องมองหลังขึ้นอ่าแสดงว่าตัวเนี้ยถอยหลังแล้ว
ไปตัวนี้มันปีโอ้เนี่ยเป็น
แมน
อืม
อ่าพ่อถอยที่นี่ถอยด้วยความระมัดระวัง เขาบอกโปรดตรวจสอบโดยรอบความปลอดภัยพ่อก็มองกระจกซ้ายขวานำ
คนขับรถมาเป็นบ่ได้เลยนะบ่เคยขับ
วายบ่ได้แล้วพ่อบ่ได้แล้ว
นะ นะ อันนี้คนเคยขับรถแล้วอื่น
นะ
เอ้ยแต่บ่แม่นพ่อนี่ครับบ่ได้เลยเนี่ย
มา บ่เคยขับมาให้กันจับออโต้ดอก
งามมันกว้างดีดำไหมมองหนังกว้างๆนี่เนาะ
เอาพ่อก็เหยียบเบรกนะสุดสุดยังบ่บ่
นี่เนี่ยมันก็ไปจังซั่น
บ่อันนี้มันตัวนั้นมันเป็นฝั่งเกียร์ธรรมดาบ่ต้องตกใจ
เอ้ยแล้วอีหยังมาเนี่ย
มันจะเป็นเกียร์ธรรมดา
เออ
โอ้อาจารย์ขับได้กันเดียวด้วยเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยวพ่อไปตัวนี้ก่อน
เอาเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดา
เกียร์ออ
มัน
เดียว
โต้ละ
เป็นเกียร์ออโต้แล้วแม่แต่มันขับเป็นเกียร์ธรรมดาได้
แต่ขับธรรมดาก็ได้
รักเราเว้ย
ได้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
มันมีสองอันนี่
เกียร์แต่ก็กินหลายแบบ
มันมีสองอันอยู่ในขั้นเดียวกัน
บ่ลังลังลังเกียร์มีสองเกียร์ลังเราคันลังคันอื่นน่ะพอมีแม่นบ่
ครับบ่เป็นดักมีหน้าที่นั่งอย่างเดียว
อ่าอ่าโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายพาลูกค้าลองขับก่อนนะครับ
หือ
พอเขาได้ปะ
ก็ที่แบบเดียวกันนี่แต่ว่าเขาทำให้ดูอยู่ไม่กี่นี่ไหม
นั่นละ
เออบ่ได้แม่หน้าที่กูเนาะหน้าที่พ่อมึงเนาะ
อืม
กูนั่งเฉยๆนี่แหล้ว
เห็นไหมแม่บอกไม่ใช่หน้าที่กูหน้าที่พ่อ อ่ะพ่อตัวไหน
นี่ชอบเนี่ยปะ
บอกว่าพ่อก็ต้องเอาขึ้นให้นั่นก่อน
ต้นขับแล้ว จัดการ
โอ้
ให้
เอง
ยว่าเนี่ย
กล้องมองหลังทำงาน
อาขึ้นแล้ว
อืมเอา พ่อก็ถอยไปดูดูกระจกดูซ้ายดูขวาพ่อก็ระวังเสาด้วย ไม่ต้องถอยชิดมากขนาดไหนพ่อเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเปิดฝาท้ายเปิดอะไรอีกเผื่อลูกค้ามาดูรถ อันยามนะพ่อยามขวามือนะ พ่อก็เดินหน้ามาอีกรอบหนึ่งก็ได้
พอปะ
อันพอก็ได้พ่อบ่เป็นอย่างเดี๋ยวผมนั่นเอง เอาสามีละสามีละเดี๋ยวผมจัดการเอง
ตอนเกียร์เกียร์ว่างไว้วะเนี่ย
แหมจานบอนี่นี่เลยปาบเอา
โอ้อันนี้เกียร์ว่างปล่อยเบรกได้ป่ะปะเนี่ย
ปล่อยปล่อยได้ปล่อยได้ อ่าเดี๋ยวผมขึ้นเบรกมือไปอ่าโอเคเดี๋ยวผมขยับรถก่อนพ่อกับแม่ก็เข้าไปนั่งถาข้างในผมออกใบจองให้
อืม